สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูอ้อมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับการเรียนนาฏศิลป์ไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาเรียนเรื่องของรำวงมาตรฐานนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะก็อาจจะเคยเรียนแล้วนะคะหลายๆคนยังไม่เคยเรียนแบบเป็นทางการเลยนะคะวันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องของประวัติกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะมาเรียนรำกันเนี่ยเราจะต้องรู้ถึงประวัตินาฏศิลป์ไทยนะคะว่ามีความเป็นมายังไงนะคะเพลงที่เรารำกันมีเพลงอะไรบ้างนะคะการแต่งกายจะต้องแต่งกายยังไงแล้วก็ใช้ในโอกาสใดบ้างนะคะ ค่ะสำหรับประวัติของรำวงมาตรฐานนะคะรำวงมาตรฐานนะคะแต่เริ่มเดิมทีเลยนะคะเริ่มมาจากการแสดงพื้นบ้านนะคะที่เรียกว่าการแสดงรำโทนค่ะนะคะหรือว่าบางพื้นที่นะคะอาจจะเรียกว่ารำวงก็ได้นะคะซึ่ง การแสดงรำวงพื้นบ้านหรือว่ารำโทนเนี่ยนะคะก็มีมา ในทุกๆพื้นที่นะคะหลากหลายนะคะเพลงที่ในแต่ละพื้นที่ใช้ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะบางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะเช่น ยวนยาเล ยวนยาเลหัวใจว่าเวไม่รู้จะเฮไปหาใครนะคะนี่ก็คือเพลงยวนยาเลนะคะหรือว่าเพลงลามะลิลาขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเพลงก็ถือว่าเป็นเพลงรำโทนนะคะรำวงแต่ละที่นะคะซึ่งจะแตกต่างกันบางที่ก็อาจจะไม่มีก็ได้นะคะซึ่ง ในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะซึ่งตอนนั้นก็ จะเป็นช่วงรัชกาลที่7เนาะจอมพลป.พิบูลสงครามก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกเลยนะคะแล้วก็ มีการทำงานที่ยาวนานมากนะคะเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวของไทยที่ รับราชการเป็นนายกรัฐมนตรียาวนานมากที่สุดนะคะ ค่ะ จอมพลป.พิบูลสงครามนะคะก็ท่านก็ เห็นว่าการแสดงรำโทนหรือว่ารำวงแบบชาวบ้านเนี่ยนะคะ มันยังไม่มีความเป็นมาตรฐานเนาะซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีการทำการแสดงต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของดนตรีนะคะให้มีความเป็นมาตรฐานทัดเทียมนานาประเทศนะคะท่านก็เลยมอบหมายให้กรมศิลปากรนะคะได้จัดทำเพลงรำวงมาตรฐานนะคะเพื่อให้ แต่ละคนเนี่ยได้ร่วมแสดงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสไหนนะคะโอกาสงานรื่นเริงหรือว่างานนักขัตฤกษ์ต่างๆนะคะจะได้ใช้เพลงรำวงมาตรฐานเนี่ย ไปแสดงกันได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวครูก็จะขอยกตัวอย่างนะคะ การรำวงแบบชาวบ้านนะคะหรือว่ารำโทนนะคะครูขออนุญาตนำการแสดงตัวอย่างของจังหวัดสุโขทัยนะคะซึ่งเรียกว่ารำวงแบบบทนะคะมาสัก2บทเพลงสั้นๆนะคะว่าการรำวงแบบของเขาเนี่ยจะมีลักษณะยังไงนะคะ
น้องสาวเอ๋ยโปรดจงช่วยปราณี มารำสิมารำกับพี่ มารำสิมารำกับพี่ในคืนวันนี้พี่จะรำโทนเต้นสุภาพไม่อยากร้องพี่จะรำโทนให้น้องดู
น้อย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 
น้อย
รำเถิดนะพี่ชายจะดู ได้รำได้รำเป็นคู่ ได้รำได้รำเป็นคู่ จะเชิดชูในตัวพี่ยา โอ้พี่จ้าถ้าน้องรักจริงก็จงช่วยสะกิดน้องให้จะรำตาม
น้อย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 
น้อย
รจนานารีนี่เอ๋ยสวยเอ๋ยสง่าวิไล ผิวผ่องเป็นงามในมารยาทไหนไลน่าชมน่าชม
ชิชาน้องปาปาไป ความรักมัน อีกไกล ความรักยังอยู่อีกไกลถอยห่างออกไปออกไปออกไป
ทำไมไม่รักดอกหรือพี่คือกษัตริย์ยิ่งใหญ่ ลูกทองที่อยู่ชั้นใน ลูกทองที่อยู่ชั้นในโปรดเสียงมาลายให้ง้อด้วยที
รจนาตั้งจิตอธิษฐานโปรดบันดาลให้ได้คนดี แล้วนางเสียมาลัยทันที แล้วนางเสียมาลัยทันทีพระบุญบารมีได้สามีผิวทองพระบุญบารมีได้สามีผิวทอง
รจนานารีนี่เอ๋ยสวยเอ๋ยช่างงามวิไล ผิวผ่องเป็นทองใจมารยาทเสไลน่าชมน่าชม
ชี้ช้างงอป่าบ้าใบ ความรักยังอยู่อีกไกล ความรักยังอยู่อีกไกลถอยห่างออกไปออกไปออกไป
ทำไมไม่รักดอกหรือพี่คือกษัตริย์ยิ่งใหญ่ ลูกทองที่อยู่ชั้นใน ลูกทองที่อยู่ชั้นในโปรดเสียงมาลายให้ง้อด้วยที
รจนาตั้งจิตอธิษฐานโปรดบันดาลให้ได้คนดี แล้วนางเสียงมาลัยทันที แล้วนางเสียงมาลัยทันทีพระบุญบารมีได้สามีผิวทองพระบุญบารมีได้สามีผิวทอง
ค่ะสำหรับเพลงรำวงมาตรฐานนะคะ ก็มีทั้งหมด 10 บทเพลงด้วยกันนะคะสำหรับ 4 บทเพลงแรกนะคะ เป็นเพลงที่กรมศิลปากรนะคะ ได้แต่งเนื้อร้องขึ้นมานะคะ นั่นก็คือเพลง งามแสงเดือนนะคะ เพลงชาวไทย เพลงรำซีมารำแล้วก็เพลงคืนเดือนหงายค่ะ ส่วนอีก 6 บทเพลงที่เหลือนะคะ ลองทายกันดูเล่นๆนะคะว่าใครเป็นคนแต่งนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อีก 6 บทเพลงที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นใครไม่ได้นะคะ ก็คือท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามนะคะ ฟังนามสกุลแล้วคุ้นๆใช่ไหมคะ ค่ะ 6 บทเพลงที่เหลือนะคะ ก็คือเพลงดอกไม้ของชาติ เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ เพลงหญิงไทยใจงาม เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า เพลงยอดชายใจหาญและเพลงบูชานักรบค่ะ ก็เป็นอีก 6 บทเพลงนะคะ ที่ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามท่านได้แต่งนะคะ ในส่วนของทำนองเพลงค่ะ ก็มีส่วนที่รับผิดชอบนะคะ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกรมศิลปากร แล้วก็ร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการแต่งกายกันบ้างนะคะ การแต่งกายนะคะก็จะมีด้วยกัน 4 แบบด้วยกันค่ะ เรามาดูกันค่ะ แบบแรกนะคะเป็นการแต่งกายแบบชาวบ้านค่ะ แบบที่ 2 การแต่งกายแบบสากลนิยมค่ะ แบบที่ 3 การแต่งกายแบบราตรีสโมสร และแบบที่ 4 นะคะ การแต่งกายแบบสากลนิยมค่ะ ค่ะสำหรับท่ารำที่ใช้ในเพลงรำวงมาตรฐานนะคะ เพลงรำวงมาตรฐานมีทั้งหมด 10 เพลงด้วยกันนะคะ ซึ่งท่ารำที่ใช้เรามีถึง 16 ท่ารำค่ะ ค่ะสำหรับโอกาสที่ใช้ในการแสดงนะคะ เพลงรำวงมาตรฐานนะคะ สามารถที่จะนำไปใช้ในงานแสดงรื่นเริงนะคะ งานนักขัตฤกษ์ต่างๆ งานประจำปีนะคะ ก็นำไปใช้ได้หมดทุกๆงานเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับความรู้เรื่องรำวงมาตรฐานที่ครูได้ให้ไปนะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะก็สามารถที่จะนำกลับไปทบทวนนะคะ ถ้าลืมแล้วนะคะก็แค่เปิดกลับมาดูแค่นั้นเองนะคะ นี่ก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะนำเรื่องของท่ารำนะคะ การร้องเพลงนะคะ การรำประกอบเพลงในแต่ละท่ามาให้นักเรียนได้รับชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูอ้อมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ